ภาพรวมของห้องก็สิประมาณนี้เนาะค่าห้องบดีเซียกะโอเคแล้วทำนนี่เชียแต่ค่าน้ัค่าไฟเนาะพี่น้องเนาะโซนนี้ก็เป็นโซนแต่งงานเหมาเนาะพี่น้องวันยุตก็ถ้ารถไหลที่เพียร์ไปเสด็จเหตุงานเหตุงานวันยุตกับเหตุงานพี่น้องเลยร่อยเท่าไรเนี่นะอันนี้ร่อยพวกบาทธนาคารอ้าวคนละโต๊ะเหอเอ้ยคนละหาง งานตัวเดียวกันในคนละขางตัวนี้แตงหน่อยมันบอกเหตุงานเมาท์คู่มือนนยได้วิกเทไรเลือดแต่กาาตัวนี้มากกะน่าู่ประมาณสองพันกว่าสองพันกว่าตัววิกบอกแสดงว่าตัวนี้ได้้ลยอยู่มันบอกมันมาสบายดีพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามาเนี่ยมาขบก็ซ่องสาวหลาสเนลยเลยเด้อมาพบมาพ่อก็สลาอยู่บ้างบ่เออพี่น้องจังหวัดสมุทรปราการนะพี่น้องเนาะ มาอยู่โรงงานเก่าเนาะพี่น้องนะเนาะสระกระไดมาเวน modern, os, prayed, er ้องพี่น้องหลังจากออกจากพัทยาเนาะกรมาเวน้องไม่เยอะเยี่ยมน้องอยู่โรงงานนาะพี่น้องคือโรงงานเก่าที่สระเคยอยู่อะไรพี่น้องอ่ามาซึมซัพ์บรรยากาศเก่าๆน้อพี่น้องเนาะเมื่อนี่กัเป็นมือวันที่หกเนาะพี่น้องน้องสระก็ยุดงงานนาะพี่น้องเนาะส่วนเมื่อวานในวันที่ห่าวันที่ยุดเนาะพี่น้องในความจริงอ่ะเมื่อวานเนี่ยต้องยุดเนาะเพราะเป็นวันขอเนาะพี่น้อง แต่ว่าบริยุทธ์อ่าทางเทาแก่เป็นหามายุทธบ์บรรเทาแทนอะนะพี่น้องชี้ได้ยุทธ์ตัวเนื่องเร์าอาทิตย์ตัวพี่น้องเนาะอ่าทางน้องๆก็ยุทธงานเมื่อนี้ก่ะเสื้อียงเครื่องกับบดังเนาะพี่น้องเพราะว่ายอศเครื่องเรียบร้อยเนาะพี่น้องอ่าพากันมีแทนว่าสิพากันไปเที่ยววัดเนาะเมื่อนี้สิไปวัดหลวงพ่อโตสุดท้ายก็เลือกปรดีไปถามให้มื่อื่นเอาเนาะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะชี้ได้เวตลาดชี้หาซื้อของซื้อของอะนะพี่น้องอ่าเซาหลากกัชิมารีวิว อ่าบรรยากาศโรงงานเออสลากจะมารีวิวอ่าบรรยากาศวันยุดของนง้องนองเนาะว่าวันยุดนี่เขาจะเอาเห็ดน,นังแน่นาะพี่น้องแล้วก็ที่ท่าบึงบรรยากาศรอบๆโ,โรงงานให้พี่น้องบึงเนาะพี่น้องสลากก็อยากถ่ายเป็นที่ระลึกไว้ะนะอ่าว่าสลากดรมาแร้วยังประมาณนี้เนาะพี่น้องสลากกบริมาณา,าจุดนี้ค่ะเป็นเวลาปีกว่าเลยเด้พี่น้องหลังจากที่สลากกบไปแต่ลบนั้นสลากกับบริมาอีกเลยเนาะ อ่ะชรากระมือหัวเชื่ได้มีโอกาสมาอีกบอ่อนะพี่น้อง <ไป S 1> ก็เลยอยาก <ไป S 1> เก็บเก็บไว้เวลากินทอดแล้วขอได้เข่าพี่บุญนะพี่น้องอันนี้ก็เป็นผักรวมเนาะนนี้ก็เป็นอ่าหมู่บ้านวโรชาเนาะพี่น้องต<ม>องนที่ชราอยู่เนาะพอโรงงานเปทำงานหน่อยก็ตั้งอยู่ในหมู่บ้านพี่น,อน้องเนาะเห็นแล้วบรรยากาศแล้วก็คิดเห็นอดีตขึ้นลังนะนะตอนที่เาเห็นงานแหละนะพี่น้องบรรยุดแบบนี้บริยุทธเดี๋ยพี่น้องเอ้ยบรรยุดธนี่ก็คือแบบว่าเห็นงานเมาโต้นะพี่น้อง โรงงานนี่เป็นโรงงานที่ิเหตุแห่สลาต่างต้นต,ตัางตูได้เลยได้เงินเป็นกบเป็นกำรเรพื่อกับไปอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะไยอนโรงงานนี่เด่าเป็นยังถึงเก็บเงินได้เป็นยังถึงมีเงินนะพี่น้องก็คือว่าอยู่ในโรงงานอะบริเสียขาหงเลพพยยือนะพี่น้องแต่ว่าเสียขานำขาไฟพี่นะ้องเนาะตอนสมัยสลาอยู่หาเดือนละหาร้อยนะพี่นอ้องคู่หนึ่งเด้หาร้อยคนละสองร้อยหาสิบนะพี่น้องเนาะถ้าลองน้อง,องเป็นกามาอยู่ในโรงงานนะพี่น้องบริเสียขาหงเดี๋ยวสลาสิพ้าทั่วว่ะ ่า,าหของที่อยู่ในโรงงานนี่เป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้กัแต่ก่อนก็เป็นห้องของน้องสาวฉลาเนาะพี่น้องณตอนนี้เซอร์ตุกเชนเพิ่น,น,นก็ได้กลับไปอยู่ลาวแล้วเนาะของนี่ก็บ่มีคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนนะ่ะแถวนี้ก็สิมีแต่ง,งานมาเต็มเนาะพี่น้องเน,ะนาะณปัจจุบันนะ่ะกัมีน้องๆที่อยู่นํากันคือ6คนเนาะพี่น้องก็คือ6คสูตรเนานะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวสะละชิพาพี่น้องไปเบึงบรรยากาศภาพของของแรง,งงานเราที่อยู่ในประเทศไทย<ม>เห็นงานเน้าพี่น้องไปเจ้าอยู่กันแบบใดเราพี่น้องนรกะว่าเขาของบริเซียเสียในขานัขาไปเราพี่น้องเนะะเา,า,นาเนะ,นอนอะโอเคเดี๋ยวเาไปบึงกันเลยอันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศแถวหนาลงงานหรอือพี่น้องอันนี้ก็เป็นซอยหมู่บ้านเนาพี่น้องเนาะ ซอยหมู่บ้านวาโรซาจา้าซอยสามเนาะพี่นอ้องยูนันกับเป็นโรงงานพนาโซนิกโรงงานพนาโซนิกเด้อพี่นอ้องยู่หัน่นถัดไปแค่หนึ่งซอยกับคือติดโรงงานพนนาโซนิกเนาะพี่น้องเนาะน,นี่อันนี้ก็คือออกไปถนนเนาะพี่น้องอันนี้เป็นภาพรวมรอบๆบ,บริเวณโรงงานเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้อง นีนน่เป็นบ้านทาแก่้าวพี่น้องจ๋าแต่ตอนนี้เพิ่นก็ไปอยู่บ้านใหม่แล้วแหละเพิ่นซื้อบ้านใหม่เนาะบ้านหลังนี้เพิ่นกะปล่อยไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเพิ่นมีบ้านหลายหลังเนาะพี่น้องปีกว่าพี่น้องที่สระได้มาอยู่นี่คิดฮอดบรรยากาศพี่น้องเลย บรรยากาศที่เคยอยู่เนาะพี่น้องโรงงานที่เห็ดหาสลรามีเงินเป็นกอบเป็นกำรรเพื่อไปใส่ชีวิตอยู่บ้านก็คือโรองงานนี่แหละพี่น้องสาหรบแบบมาอยู่โรงงานนี่แหละสาหราบเก็บเงินได้เป็นกรรนะอบเป็นกำเนาะเพราะว่างานก็ไหลฮะนะพี่น้องนี่พี่น้องลงมา,างลางๆก็งเงียบกิบแบบนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าเครื่องหยุดเดินเลยเนาะนก็เป็นภาพรวมเนาะพี่น้องกินหอดบรรยากาศเก่าๆ มาเดี๋ยวสละสิพาขึ้นไปเบิ่งห้องน้องสาวกับน้องอ่าชายอยู่ข้างบนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเป็นบอนอีกบอนหนึ่งติ๊กชิบะตลาดบอสโอ้อันนี้งานงานเก่าเลยนาะนี่เนาะงานเก่าเราไม่เคยเห็ดใช่ไหมเคยเห็ดนางานนั้นงานมั้งงานใหม่เนาะงาออกมาหวังเงือนแม่นบอกเราพูดชิมาคุนรายอันเด็กงานออกมายังเงื่อน ขขคุ้นเลยคืองานเก่าร่อยเท่าไรนี่ขีดซีบขขอ,าาอ่ะมีฝึิในคาบาเต็มอ๋อไม่มีขีดบ่แต่มอ๋อให้นึกร่างในสี่โดนแต่งเลยงานเมาพี่น้องเลิกงานแล้วพากันเอางานเมาม,เม,มาเฮ็ดมา่นมาตัวเดียวตีอ,ตอ๋อจะแต่ละห้องกับ พากันเอางานขึ้นมาเห็ดแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะันก็คือเป็นภาพรวมภาพรวมของหองก็สิบประมาณน,นี้เนาะขาหงบดิเสียกะโอเคแล้วนนลบบนี้เสียดแต่่านำ่าไฟเนาะพี่น้องเนาะชวนนี้นก็เป็นชวนแต่งงานเหมาเนาะพี่น้นองระมาณนี้ก็เป็นห้องน้ําพี่น้องมาฝั่งนี่ก็เป็นหงคั่วด้อพี่น้องเนี่เป็นหงคั่วเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาขึ้นอีกสั้นหนึ่งฟังนี่คืออยู่สองคนคนเดีย <c> ว <oughs> กันไรกว่าคือว่าอยู่คนละพัง,งกันไรกว่าคือวอาอยู่คนละพังอันนี้คือมาหาหาเลยพี่น้องรออ้อยเท่าได้ละเดียวนี่หนอ่หาหาเลยละหาบกจำเก่า ทงนี้บางนี้กับิปประมาณนี้เลยพี่น้องภาพรวมคงหงเนาะขึ้นมากกัแต่งานเมาอยู่นี่กัแต่งานเมาต่อนี่แหละวิธีชีวิตของคนเราเรียนงานอยู่ไทยเลิกงานแล้วแล้วกับบอดี้พักผ่อนแล้พี่น้องนั่งแต่งานเมาต่อเอ้อยว่าเอ้อยเคยเห็นในงาน,นัหนเห็นหรือกับแบบนี้เหรอเคยคุ้นไหม เออคุณกับงานตัวนี้ครับแล้วแม่แม่แต่ชิประมาณาน,นั่นแหละเออบอกเอ็อเคยเห็นแรก,กอยู่ก้าวไทุกเนะมานนแรก,กอยู่ก้าวไพทุกจักจำกบได้ยว่าอยู่ก้าวไปแต่ว่าเออเออไม่คมดแบบเือเออคุณน,น,นยชิยังเลยไหม เหตุงานเมาคู่มือในได้วิกเทไรเลิศเต่ว่กาัตัวนี้มากอะนาอยู่ประมาณสองพันกว่าสองพันกว่าตัววิกบอแสได้ว่ 2> 2, า,า,าตัวนี้ได้รายอยู่มนบอมันมาหลายบอจะเดือนเดือนบางเดือนก็ห้าหมื่นหกหมื่นมารายอยู่เลยอืมเป็นงานเขาถ้าใส่หลายใส่เงินหลายอืมรวยละหาบาทแม่นบอ ลอยละหาบาทพี่น้องพันโตกะพันโตกะ,ตะหาซิปนะพี่น้องลอยโตกะหาบาทอันนี้คืองานเสริมเนอพี่น้องงานเสริมตอนสละอยู่กะเห็ดแบบนี้แหละพี่น้องเลยเปิดงานมากอะพอกกันเมา์งานโตเนาะพี่น้องเนาะเป็นงานที่แบบว่าสั่งได้ๆให้เป็นเกาะเป็นกำเลยแหละพี่น้องเอ้ น,นี้ก็คือเป็นภาพรวมของหองเดอ้อพี่น้องจ่ายค่านำขาไฟเท่าไรหน้าเดียวนี่าคนละสองร้อยห้าสิบจ่ายค่านำขาไฟคนละสองร้อยห้าสิบพี่น้องนี่ฟังนี่ก็คััวอยู่นี่เดอนี่นี่แหละสู่กันไปสู่จนกลัวชีได้ดีพอแหละอย่างสลากระกสู้สูมาจนว่า พร้อมแล้วก็กลับไปอยู่บ้านน้พี่น้องทั้งน้องๆกับชิคือกันนั่นแหละพอพร้อมแล้วก็สิกลับไป,ไปอยู่บ้านตอนนี้ยังบ่พร้อมเนาะสูโตอ,อันนี้งานแตงแ่งเลยยังอันนี้ชันแต่งอันนี้งานยุงทันแต่งเด้นพี่น้องอาขึ้นมาไหวก่อนแบบนี้แหละตอนที่เสลาอยู่หงองนแทบอยู่บ่าไม่อยู่เลยงานตัวใดสิเป็นงานเมาส์นี่ยกขึ้นมาไห้ยกขึ้นมาไหวน้องพี่น้องเวลาเขามีเลิกงานแบบนี้เขากะเหตุงานเมาสนะ์โตเนาะหรือบบอกะ มันยุตยังเป็นมีได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลแหละพอบริพากันไปใช้เนาะก็คือแบบเอางานอย่างเดียวนี่แหละพี่น้องใชประมาณนี้เลยเป็นบอนดที่สระอยู่เด้อพี่น้องทึกทีเดี๋วสระจิพาไปเบิ่งห้องที่สระเคยอยู่เนาะน,นี่ก็เป็นออฟฟิศเนาะพี่น้องคิดหอดบรรยากาศเก่าๆแต่ก่อนึ้นมาห้องนี่ก็เป็นห้องของเอื้อนสระนะพี่น้องแต่ตอนนี้เป็นห้องของน้องชายเั็นที่ียบ้อยแล้ว นี่ห่องน้องสาวห้องแต่ก่อนเป็นห้องอันนั้นเป็นห้องเอื้อยอยู่นี่ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนรุ่นมาเป็นห้องน้องทรายกับห้องน้องสะพายเนาะพากันเห็ุงานเมาคือเก่าทางนี้กันงานเมาพี่น้องเอ้ยบรรยุทธ ไปเสดอกเหดตดงานเห็ดงานมันยุดก็เห็ดงานพี่น้องเลยร่อยเทไรนี่นะขนมร่อยพุบานธนาอ้าวคนละโต๊ะเอ้อคนละขังงานตัวเดียวกันแต่คนละขังตัวนี้แตงหน่อยมันบ่แค่น,นี้ แอนี่ไตมูลมูลคนเราลูกแต่มันแต่งานคือกั้นที่ซ um> <No um ื่อเ่คือเดียวแับ <um> มูลเดียวกันแม่อ้สงคือมันเป็นป้เขาผู้ชมั่เหลยคือมัม่ไดห็นแค่ันีแค่เียรคื่อยอันนี้ลอยละฮ้เอ้ยวท้านั่นนี่ลอยละฮะตัวนี้ลอยละสี่ตัวนี้ลอยละหกโอเคอยู่ได้ละ เฮ็ดงานเมาผู้ผู้เนี่ได้วิกแล้วทอได้ได้ทำการเห็ดงานเดือนเดียวเดือนที่ได้ได้สองพันสองเดือนหนึ่งแล้ววิกหนึ่งเดือนหนึ่งก็ได้เหตุงานร็อกว่าเขาวได้หันเคยงานแบนี้คะไตอนสมัยได้เหตุนี้วิกหนึ่งนี่ค่ะอยัางบบได้สามพันหางานเมา เอาเอ,เอางานึ้นมาโตนกันประกาศม,มานตดงานินนนนนองี้อันนี้งานยังะอัน,นเดียวกันนี้บองานคืนมาตัวเดียวนี้อันนี้แต่งหรอบอหนึ่งพันชิ้นหกสิบบาทพี่น้องหนึ่งพันชิ้นนี่เพร่ร้อยละหกบาทเนาะอันนี้ร้อยละห้าบาท ย่าง,าง 3, าาบบได้นี่คือ,อาสามพันหาใหเห็ดบิกได้อันนี้หกพันก็มีบเคยได้เห็ดนเห็ดเมือตอนสางชมแต่ว่ามันม่วนได้เห็ดงานเหมามันเป็นงานพิเศษที่ได้เงินเป็นเกาะเป็นกำ้นไ่เรื่องกรเียมูกัดอันนี้ฮะอันนี้แล้ววิธีชีวิต แรงงานลาวพี่น้องเลยเมื่อในขยุดสดเซ้ยเนาะพี่น้องเนาะที่แรกขยุดวันพอ่อแต่ว่าบริยุดวันพ่อนะเขาจะามายุดไห้วันเสาร์ก็เลยเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องนะเนาะเตือนมากอะคืนวันจะเห็นงานเลยก่ะเห็นงานต่อเนาะพี่น้องเนาะนอนจ๊กทุบเห็นงานมันมีว่าิเตงก็ดีมันเล่โอ,โอเ้ยอย่างที่นอนอันนี้คือออกกะมาได้พี่น้องเนาะ โอกะมาเด่นนี่ป่ะเดี๋ยวไปเบ่งหองสลแตะกอนหันมานี่ก็เป็นหองสลาเด้อวพี่น้องแต่หองสลานี่บ่มีคนอยู่พี่น้องเลยเปิดเขามาก็สิบประมาณนี้นาะพี่น้องบ่บ่มีนคนอยู่เขาจะเอากอาศัยขึ้นมาผักเทียงะนะแต่กอนก็เปิดเข้ามานี่ก็ที่นอนสลาที่อยู่หันเนาะและ้วกระแทวนี่กระชิปเป็นพวกเชือผ้าแล้วก็พวกกองงันเมากระชินนางแต่งงันเมาอยู่นี่น้องพี่น้อง นางแต่งงานเมาอยู่นี่พอปฏิต <photos> ก okay. ับประจําอยู <VES> so okay. ่หันฉลากับประจํอยู่นี่นาอพี่น้องหันมานี่กับเป็นขั้วเนาะเป็นพวกอ่าถวยบวงเต้ากงเต้าแก๊สอยู่แถวนี้เนาะพี่น้องออกไปทางนั้นกับเป็นหองน้ำเนาะพี่น้องหันไปหันกับเป็นหองเอื่อยขึ้นไปข้างบนแบบนี้ขึ้นไปข้างบนแบบนี้ก็คือเป็นหองของบาดอนซาตุกชาแนลเนาะพี่น้องแต่ก่อนอยู่นมกันแบบมีความสุขแหงเดี๋ยวพี่น้องเลยแต่ก่อนนะ คนมีพุ่มชุกเลยแหละขวานแล้วมันต้อตรงรุุนไพรุนมันตอนนี้กับห้องนี้ก็บ่ามีคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่โกสลามาเขาเจาก็ะหายโคสลามาอยู่หนีเนาะทั้งจากโคสลามื่อก่ะว่ามีคนอยู่เนาะพี่น้อง,อ,อ,ง,อ,อ,อ,งอันนี้ห้องนอนผูกพ่นมาแถวนี้ก็จะเป็นบนแต่ง,งันเมาของผูกพ่นเนาะบอดดอนเชตุกสแนลก็ได้ หันมานี่ก็เป็นห้องคั่วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็พักกันอ่าน้องๆเอาเตากงเตาแก๊สขึ้นมาเพื่อสิมาเห็ดกินอยู่นี่เนาะพี่น้องโพสละมาด้โพสละกับขาเจ้ากะชีค้นกับห่วงขาเจ้าออกมานน่สิเป็นดาดฟ,ฟ้ามุงร่างถวยล่างบวงกว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะมึงบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศหลังบ้านพี่น้องตอนแต่ก่อนฮะเป็นป่าผือป่าแถวนนิแต่ทั้เมื่อนี่ข้าเจ้าดัดแปลงเป็นบ่อปลาเบดเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้องอยามเส้ามาันแห้งคักบรรยากาศนะสุดยอดท่านพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือภาพรวมเด้นนี่แหละพี่น้องอันนี้ก็คือบรรยากาศโรงงานที่สลาเคยอยู่โรงงานที่ส่างเงินให้สลาเป็นเกาะเป็นกำเนานะพี่น้องเนะาะอกเคยลืม